นายกกับสมาชิก18เฉพาะเลือกเฉพาะสมาชิกอย่างเดียว8เนี่ยนะครับพอเราเลือกนายกไปแล้ว8ท่านที่เลือกเฉพาะสมาชิกอย่างเดียวสมาชิกเนี่ยมันจะมีการนับคะแนนที่วินิจฉัยบัตรที่เป็นประเด็นสำคัญที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็คือเรื่องการวินิจฉัยบัตรสมาชิกนี่แหละ เราอาจจะลืมๆกันไปแล้วนะเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ย สมาชิก ออกเสียงลงคะแนนได้ไม่เกิน6หมายเลขเนี่ยนะครับ การปฏิบัติหน้าที่ของกปนที่เจอแล้วอยากจะย้ำนะครับ เป็นกำแพงก็ตาม บางที่ไปตรวจ ท่านก็ต้องย้ำนะ คือถ้ามันมี ท่านจะชี้เลยว่าบล็อกด้านหลังอย่างเดียวไม่ได้ด้านหลังอย่างเดียวด้านข้างเขาก็ชะโงกกฎหมายแล้วก็บอกว่าต้องเป็นการเลือกตั้งโดยตรงนะครับผู้มีสิทธิ์จริงจึงมอบบัตรให้ไปใช้สิทธิ์ดู เป็นเรื่องของคะแนนลับนะฮะ บางที่เจอกปนเนี่ย ปากกาจะไปตรวจสอบปากกาหมึกหมดหรือเปล่าท่านก็ต้องบันทึกไว้ในสมุดรายงาน8 โมงผมไปลงคะแนนแล้วทำไมผมเป็นผู้ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเน้นย้ำว่ากปนเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากกปนนะครับมันเกิดจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเอาไปกาแล้วก็หย่อนสลับหีบก็อาจจะเป็นไปได้แล้วก็ต้องเน้นย้ำในเรื่องของการดูกปนที่คุมหีบให้ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการ กาบัตรนิดนึงก่อนที่รายละเอียดจะให้ทาง กลุ่มงานจัดการเลือกตั้งเขามาอธิบายแล้วก็มีตัวอย่างให้ท่านดูสมาชิก ผมลองไปถามแม่ค้า เขาก็บอกก็เข้าใจว่าต้องกา6เบอร์ ทีหนึ่ง ก็กาไม่เกิน6เข้าใจพวกเราเข้าใจอยู่ไม่เกิน6 1
ไปสังเกตการณ์ แล้วหลังจากนั้นเวลามีการอบประชุมมีการอบรมครั้งใหม่ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ท่านก็สามารถเน้นย้ำในส่วนที่ท่านไปพบเจอกับทำหลังมือจนไม่เป็นขนแล้วนะครับนั่งฟังท่านครับอีกประมาณ70คนคุยข้างหลัง ทำงาน ไม่เต็มที่การ ก็ผิดอีก เขาบอกเขาไปใช้สิทธิ์แล้วทำไมไม่มีชื่อเขาเพราะบางคนก็เซ็นนะครับทางท่านปลัดบางท่านผมครับหรือแม้กระทั่งผู้ตรวจการนะครับไปตรวจในเรื่องของการลง